สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube Channel เช่นเคยครับผม พบกับมานะอีสานพาแซ่บคือเก่าครับผม มื้อนี้ได้มะม่วงน้อยมาครับพี่น้องมะม่วงส้มๆสดๆเลยครับ พาพี่น้องกินยำมะม่วงครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องไปไปยำก่อนครับไปพี่น้องไปไปยำมะม่วงครับ วิธีทำก็ บ่ยากครับผม มีมะม่วงสดๆ แล้วก็ หอมแดงซอย ใบต้นหอมนิดหน่อย มีพริกป่นพริกขั่วนะครับ ชูรส น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็มะม่วงเนี่ยครับสับไว้เรียบร้อยแล้วครับผม มาเฮ็ดน้ำยำกันเลยครับผม พริกป่นหมดพอดี ใส่ไปเลย โอ้ยแดงจึ่งครึ่งบาดนี้ เฮ็ดได้สิกินได้ ชูรส แล้วแต่ผู้มัก ผงนัวล่ะ น้ำตาล ก็คือกันแล้วแต่มัก มักข้นก็ใส่หลายๆมักหวาน บ่มักหวานบ่ได้ก็ใส่จักหน่อย น้ำปลา จวกลงไปเลย ใบต้นหอมใส่บ่ใส่ก็แล้วแต่เด้อครับแล้วแต่ผู้มักคือกันนี่ก็ได้ คนจนน้ำตาลละลายพู้นแหละครับบัดนี้ กาวน้ำตาลละลายแล้วก็พอครับผม ชิมเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ได้การได้การ เผ็ดๆเค็มๆหวาน พอดี ใส่กับมะม่วงส้มๆคักขนาดเลยครับพี่น้อง แล้วก็ราดไปเลยครับมะม่วงที่สับไว้แล้วครับผม ราดเลย แซ่บเผ็ดจ้วดจ้าดอีกแล้วครับผม เรียบร้อยครับผมมาแล้วครับ ยำเรียบร้อยขึ้นตั้งโต๊ะเรียบร้อย พร้อมที่แซ่บๆแล้วครับ มันก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำด้วยครับเด้อ มาแซ่บๆกันครับพี่น้องครับ ยำมะม่วงเที่ยง มื้อนี้มีแนวแก้เผ็ดครับผมแตงโมแดงๆหวานๆเย็นๆ แช่เย็นไว้อย่างดีครับ แก้เผ็ดบ่ย้านเผ็ดตรงไหน เอาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับ แต่ว่าก็ จะบอกพี่น้องไว้ว่า ไปจัดเมนูนี้ก็ต้อง กินข้าวกินน้ำก่อนก็สิดีเลยครับเด้อ มาเว้าหลายพี่น้องมาแซ่บกันเลยครับ ครับ แซ่บเผ็ดจ้วดจ้าด อืม โอ้เข้ากันคักเนาะ น้ำปลาหวาน หวานน้ำเค็มใส่กับม่วงส้ม เขาทาปันเรือ น้องเอ้ย น้ำปลาหวานเนาะนี่จำสึกจำเจียวนะ สำหรับผมแล้ว แบบนี้คักว่า แบบยำ จดเลยจดจ้าดขนาดเลยครับ กินบุษภาเรียบร้อยก็ต้องขอโทษขออภัยคือเก่าด้วยพี่น้องเด้อ จวดจ้าดมันนี้มันบ่เรียบร้อยหรอก สมๆเผ็ดๆ สำหรับสายจวดนะครับตื่นมายังสลึมสลือก็จัดเมนูนี้ส่วงเลยแหละครับ คำใหญ่เลยพี่น้อง บอกไว้ก่อนอีกอย่างหนึ่งว่า กินเผ็ดปานใดก็อดได้ก็ให้อดเด้ออย่ากินน้ำหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน เอียงตับพี่น้อง อะไรก็ ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่เจ้าน้องสุขุสุขคนนะผมที่ให้เกียรติสละเวลา เข้ามารับชมในคลิปนี้ครับผม คอยติดตามกันด้วยครับเด้อ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าครับว่าจะได้อย่างมาพาพี่พาน้องแซ่บอีก โปรดติดตามได้ในช่องอีสานพาแซ่บครับพี่น้องครับ วันนี้มานะขอตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ